สวัสดีค่ะ นางสาวรวีวรรณ จังหวัด รหัส ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม ค่ะ วันนี้จะมาทำชิ้นส่วนจักรยานที่ชื่อว่าคอจักรยานนะคะ เริ่มแรกกดไปที่ New เลือก Part ค่ะ จากนั้นนะคะ สเก็ตที่ด้าน Top Plane ค่ะ สร้างวงกลมนะคะ ขนาด Diameter สี่สิบ มิลค่ะ จากนั้น Extrude ขึ้นมา ห้าสิบ มิลนะคะ ต่อไปเราจะทำการสร้างเส้น Center Line บนผิวด้านบนค่ะ ให้กดไปที่ผิว เราลากเส้นตามต่อจุดเลยนะคะ จากนั้นเราจะเลือก plane ใหม่โดยใช้คำสั่ง plane ค่ะ สีชมพูนะคะ ให้เราเลือกที่เส้น Center Line ด้านสีม่วงให้เลือกที่ผิวด้านบนค่ะ ก็จะได้ plane ออกมาแบบนี้ จากนั้นใช้คำสั่ง Section View ตัด Section ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะวาดเส้น Center Line บน plane ใหม่ กดไปที่ plane ก่อนค่ะ แล้วก็สร้าง Center Line จากนั้นสร้างเส้นสร้างตามรูปนะคะ เราจะกด A เพื่อเปลี่ยนเป็น Tangent Arc ค่ะ ลากลงมาตามเส้นสีเหลืองนะคะ จากนั้นกำหนดความสัมพันธ์ของเส้นค่ะ ให้โค้งด้านล่างกับจุดด้านล่างชิดติดกันนะคะ ศูนย์กลางด้านล่างกับเส้นสุดเส้น Center Line ชิดติดกันค่ะ ศูนย์กลางด้านบนกับเส้น Center Line ชิดติดกันค่ะ จากนั้นกำหนดขนาด รัศมี สิบห้า ค่ะ รัศมี สิบแปด ระยะห่างระหว่างศูนย์กลางทั้งสองเส้นเป็น สิบห้า ค่ะ จากนั้นนะคะ กำหนดส่วนโค้งมุมตรงนี้ จะเห็นว่าเมื่อเรากดเวลาจะเปลี่ยนขนาดองศาค่ะ จะขึ้นหน้าจอนี้มาให้เรากดไปที่ Leave This Dimension Driving ค่ะ จะขึ้น Over Define ให้กดที่ Over Define คลิก There as Note นะคะ เลือกอันที่สี่ เพื่อให้กำหนดขนาด สิบห้า มิลของเราที่เคยกำหนดไว้หายไปค่ะ ตอนนี้ก็จะทำการเปลี่ยนตรงนี้ได้ให้เป็น ยี่สิบสอง องศานะคะ จากนั้นกด Section View อีกครั้งหนึ่งค่ะ กดมุมรูปนี้ด้านขวาเพื่อออกจากการสเก็ตนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ เรามาที่ด้านขวานะคะ เราจะทำการสเก็ตลงบน right plane นะคะ เลือกไปที่สเก็ตค่ะ ที่ right plane นะคะ สร้างวงกลมค่ะ ที่ด้าน right plane สร้างสองวงซ้อนกันนะคะ ขนาดวงนอกให้เป็น สี่สิบห้า มิล วงในค่ะเป็น สามสิบห้า ค่ะ จุดนี้ ถึงขอบล่างนี้ให้ห่างกัน สามสิบห้า นะคะ จุดศูนย์กลางถึงเส้นจุดข้างล่างให้ห่างกัน ห้าสิบห้า ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะสร้างใช้คำสั่ง Center Rectangle ค่ะ สร้างที่ขอบวงกลมด้านในนะคะ กำหนดขนาดเป็น สิบ มิลค่ะ จากนั้นใช้คำสั่ง Trim Power Trim นะคะ ตัดส่วนที่ไม่ต้องการออก จากนั้นนะคะใช้คำสั่ง Extrude ค่ะ ใช้เป็น Mid Plane ด้านละ สี่สิบ ค่ะ ก็จะได้รูปออกมาเป็นแบบนี้ จากนั้นนะคะเราจะทำการสเก็ตอีกครั้งหนึ่งที่ด้าน Right Plane ค่ะ สร้างเส้น Center Line นะคะ จากจุดศูนย์กลางของวงกลม ถึงจุดศูนย์กลางของทรงกระบอกค่ะ โดยให้เส้นศูนย์กลางเส้นศูนย์กลางนี้นะคะ ทำกับมุมด้านล่าง สิบ องศาค่ะ จากนั้นนะคะเราจะคลิกที่เพลนด้านในค่ะ Extrude นะคะ เปลี่ยนเป็น up to body ค่ะ เลือก plane นะคะ แล้วเราก็ extrude ค่ะ เปลี่ยนตรงนี้เป็น up to body นะคะ ตรงนี้ให้เราคลิกที่ทิศทาง คือเส้นนี้ค่ะ สีชมพูคือผิวที่เราต้องการให้ไปถึงนะคะ ก็คือด้านบนอย่างนี้ ตรงนี้ให้เป็น เจ็ด นะคะ ก็จะได้รูปออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เมื่อได้รูปตามนี้นะคะ ให้เราไปที่ส่วนนี้ค่ะ กดที่ผิวด้านนี้นะคะ แล้วสร้างวงกลมค่ะ ที่จุดกึ่งกลางด้านนอกนะคะ รัศมี หก ค่ะ จากนั้นลากเส้นตัดนะคะ แล้วใช้คำสั่ง trim trim to closest ส่วนที่ไม่ต้องการออกค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะทำการ Copy ค่ะ ให้กดเลือกที่วงกลมนะคะ แล้วกด คอนโทรล C ค่ะ จากนั้นกดที่มุมขวานี้ออกนะคะ เพื่อออกจากการสเก็ต ต่อไปกดที่ระนาบด้านบนค่ะ แล้วเลือก แล้วกด คอนโทรล V นะคะ จากนั้นกดที่เส้นค่ะ เลือก Edit Sketch ค่ะ เราจะสามารถลากเส้นนี้ให้ไปอยู่ที่จุดกึ่งกลางที่ขอบได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นทำการ Extrude นะคะ สลับด้านค่ะ ขึ้นไปเป็นระยะ สิบ มิลค่ะ ด้านล่างก็ทำเช่นเดียวกันนะคะ เลือกที่เส้นก่อนค่ะ Extrude สลับด้านนะคะ สิบ มิลค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการสร้างผิวบนชิ้นงานทรงกระบอกค่ะ กดไปที่ Top Top นะคะ ตรงนี้เราสามารถเอาแพนออกก่อนได้เพื่อไม่ให้เกะกะนะคะ จากนั้นเลือกที่ผิวด้านบนนี้ค่ะ ใช้คำสั่ง offset นะคะ ใช้คำสั่ง offset นะคะ กดไปที่ reverse ค่ะ ระยะห่างเป็น ห้า นะคะ ก็คือระยะจากเส้นนี้ถึงเส้นสีเหลืองนี้ค่ะ จะเป็น ห้า ค่ะ จากนั้นคลิกโอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ใช้คำสั่ง extrude cut ตัดชิ้นงานค่ะ ความลึกตรงนี้ให้เป็น ห้า มิลนะคะ มุมเป็น เจ็ด ค่ะ ติ๊กถูกนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานที่มีความลึกแบบนี้ค่ะ
เอ่อดินเก้าหนึ่งสองนะครับ
ต่อไปเราจะทำการเจาะรูนะคะ นี้จะกำหนดจุดขึ้นมาก่อนนะคะ จุดศูนย์กลางของวงกลมนะคะ ก็คือจุดนี้ จากนั้นจะใช้คำสั่ง Hole Wizard ค่ะ ใช้เป็น Counter Bore นะคะ Standard ใช้เป็นดินค่ะ Type เป็นดิน เก้าหนึ่งสอง นะคะ เอ็ม แปด ชนิดรูเป็นแบบหลวมนะคะ เจาะแบบ Through All ทะลุทั้งหมดค่ะ นี้ใช้เป็น ยี่สิบสอง มิล มุม เก้าสิบ นะคะ จากนั้นไปที่ Position สาม ดี Sketch ค่ะ กดลงไปที่จุดค่ะ ติ๊กถูกนะคะ ก็จะได้รูออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ด้านล่างก็จะทะลุด้วย จากนั้นนะคะ เราจะทำการเจาะรูบริเวณนี้ค่ะ ให้เลือก Hole Wizard นะคะ ใช้เป็นรู Hole นะคะ ใช้ดินเช่นเดิมค่ะ ใช้เป็น Drill Size ขนาด Diameter แปด นะคะ เจาะแบบ Through All ทะลุทั้งหมดค่ะ จากนั้นไปที่ Position สาม ดี Sketch นะคะ กดลงไปที่จุดกึ่งกลางค่ะ ก็จะได้เป็นรูทะลุทั้งหมดนะคะ จากนั้นนะคะเราจะกลับไปสร้างด้านล่างค่ะ ตรงนี้นะคะ เราจะสร้างวงกลม ขนาด Diameter ยี่สิบห้า นะคะ จากนั้นใช้คำสั่ง extrude ค่ะ ค่ะ ตรงนี้ให้เลือกเป็น offset from surface นะคะ ระยะห้าค่ะ สีชมพูนะคะ คือเราต้องการให้ไปถึงตรงไหนนะคะ เราจะคลิกที่ตรงนี้เพื่อให้เจาะมาถึงตรงนี้ค่ะ จากนั้นคลิกถูกนะคะ จากรูปถ้าเรามองแบบผ่านนะคะ เราก็จะเห็นว่ามันทะลุขึ้นมาถึงตรงนี้นะคะ จะได้เป็นแบบนี้ จาก จากนั้นนะคะ เราจะทำการฟิลเลตค่ะ รัศมีสามนะคะ บริเวณที่เป็นส่วนข้อต่อของชิ้นงานค่ะ จากนั้นนะคะ ใช้ฟิลเลตอีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นหนึ่งมิลนะคะ เลือกขอบต่างๆค่ะ ด้านนี้นะคะ ด้านนี้ ส่วนส่วนนี้นะคะ เลือกตามรูปเลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างค่ะ เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราจะทำการใส่สีให้กับชิ้นงานค่ะ ในที่นี้นะคะ จะใส่เป็นสีเขียวนะคะ เลือกไปที่ตรงนี้ก่อนเพื่อให้ใส่ทั้งชิ้นงานค่ะ เป็นสีเขียวแบบ shiny นะคะ คลิกถูกค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ สำหรับชิ้นส่วนที่ชื่อว่าคอจักรยาน ขอบคุณค่ะ